สวัสดีครับผม พอกันคือเก่าครับนี่กับบ่าวเมืองศรี วี สองครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพามาเบิ่ง อ่างเก็บเก็บน้ำครับนี่ ก็สิมีพวกชาวบ้านเพิ่นมาหาปลาครับนี่
ไหนปลาไข่บ่
บ่ใครดอกมันก็ใครแน่บ่แน่แล้วเว้ย
บ่
ได้หลายบ่ล่ะครับ
ซื้อเพิ่น
บ่
ได้หลายอยู่แล้ว
โอ้
ต้องให้รู้เป็นเรือ
ปลาว่องหรือปลาสะอันปลาว่องหรือปลาอันหลอบ
ต้องบอกต้องว่องเลย
บ่
โอ้
โอ้ยมาบ่ทันตอนเพิ่นกำลังขายปลา
โอ้เพิ่น เพิ่นมาหาลัดซื้อเลยตัวนี่
ได้หน่อยพวกได้จักสองลำเรือของไทย
เมื่อวานเขาได้หลายกันบ่บูหลังวาน
ได้คักแล้ว
ว่า
ว่าว่าเรือนี่เต็ม
บาด
เมื่อวานผมมาคนหลายแฮง คนมันบ่ลงเนาะบัดนี้
ก็นั่นละคือแค่นี้ละ บายบายกับเบิดแล้วหมดเวลา
ครับ
นี่ครับพวกชาวบ้านเพิ่นก็สิมาหาปลาครับนี่
นี่ยอใหญ่ ตัวลิงตัวนี้
โอ้
ย่อย่อย่อ เขา
ย่อ
ปาด
เจ้าได้บ่ว่า
เจ้าบ่มีเวลาเขาจะไปเฮ็ดงานนะ
ว่าโอ้
เขาไปเอาอยู่มาแรกก็พอได้กินเขาอยู่หรอก เลิกงานมาเขา
ย่อใหญ่
นี่ครับ วิถีของชาวบ้านเพิ่นมาหาปูหาปลาครับนี่ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ โอ้ย นี่อุปพวกอุปกรณ์หากินเพิ่นครับนี่ โอ้ใส่ลอกดึงเลยตัวนี้ ปาดพี่น้อง
ใส่หลอก
นี่ล่ะครับบรรยากาศคร่าวๆก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับนี่ อ่างเก็บน้ำครับนี่ อ่างเก็บน้ำห้วยกระโดงบ่
โอ้ ห้วยกระโดน
ห้วยห้วยกระโดนมาซั่นครับพี่น้อง ก็สิมีใส่หม้องแหน่
เรื่องป้าเกิดไปมึงน้ำไหลมึง
ตึก ตึกเหแหน่ว่าซั่นครับโอ้บรรยากาศก็ ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องช่วงนี้ก็ยังเช้าๆอยู่ครับนี่
มึงห้อยคนจีหลัง หลายบ่หลายอย่างมึงก็โหลด โอ้ มีป้าบ่ได้ลีไปบ่
มื้อวานนี้มื้อก่อนนั่น สิมีพ่อค้ามารับซื้อเลยครับนี่ รับซื้อกันเลยครับอยู่กลางหนองเลยครับนี่
อย่าว่าหนองห้วย
เออห้วยห้วยห้วยเว้าผิด ขอโทษขออภัย อ่างเก็บน้ำห้วยกระโดน
มันก็อยู่ในผืนเดียวกันกับลำห้วยข่านะ
แต่ว่าหม้องนี้รู้สึกว่าสิเป็นคูมันเนาะ
แม่นมึงอย่าเพิ่นลือเต้นเลยหยังกันไปเบิดล่ะ
โอ้
นี่ล่ะบรรยากาศเมืองฟ้ามึง
นี่ครับบรรยากาศด้านหน้าเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ เพิ่นก็สิ ตึกแหครับเว้าแบบภาษาอีสานก็ดีครับนี่
พูดคนไหนบ้างเลย
อู้ย เอ่อมีแต่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก
คันเป็นว่าในยังตั้มกัน
อือ โอ้พวกอุปกรณ์ หาปลาเพิ่นตัวครับนี่
บ่สิเป็นปืนผาหนาใหม่เนาะ เรื่องของทุกอย่าง เฮ้ยบ้าน
อือ นี่ครับอยู่ด้านล่างเพิ่นก็สิ ตึกแหครับเวลาน้ำปลาขึ้นมาก็สิขึ้นนี่ล่ะครับ เพิ่นก็สิขึ้นมาเล่นมาหยังอยู่จั่งซี้ล่ะครับมันสิขึ้นเป็นกลุ่มเด้ครับนี่ ขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นหมู่ล่ะครับนี่
โอ้ก็เป็นหมอเป็นหยัง
หลังจากพายุเข้าอยู่สองสามมื้อครับบางหันนี่ น้ำก็ได้หลาก น้ำป่าไหลหลากเลยครับ น้ำท่วมแถวอำเภอวังหินล่ะครับ
อยากจะ
เออ นี่ครับ เออ
น้ำไหล
เออ
อันว่านว่างนี่ก็สิได้อยู่เนาะ
คันหว่านแหคือสิบ่ได้เด้หม้องนี้มันเลิกเติบเดะนี่
แม่น
ซ้อมๆเบิ่งจากที่ว่าตอนน้ำมันบ่ทันนี่นะ เออ นี่ครับเพิ่นก็สิพายเรือหาปลาไปเรื่อยๆครับนี่ เทิงหว่านแหใส่มองครับนี่ เออ พอดีว่า พอดีว่าผมขี่รถผ่านมาเด้ครับ ก็เลย
มามุงโบราณ
จอดพอดีครับนี่ จอดเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นได้ปลาหลายบ่ คันมีปลาว่าสิซื้อครับนี่
ยังโบราณ ว่ายังผมเบิ่งยังผมเบิ่ง ยังผม ยังผม
ใส่ล่ะใส่ล่ะให้เบิ่งนำแหน่
โบราณมันเป็นว่าไดกว่ามึงไงอยู่บ่
นะ ไงแล้วมันมันมันขึ้นนี่นี่เป็นฝูงเลย
บ่ โอ้
พูดเอากับสำหรับในแหบน
เออ
โอ้
โอ้พี่น้อง
ว่าอย่างนั้นว่านี่ว่าเรียน
ปลาหยังน้อครับนั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตัวเดียววะ
เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับพี่น้อง
มัน มันนั่นขึ้นหลายอยู่งุ่มนี่น่ะ เออแต่มันมันขึ้นแล้วมันย้อนครับ มันย้อน มาพี่
พวกปลานิ่นปลาเข็งครับหลายแห้งครับนี่ เออ นี่ละครับบรรยากาศโดยรวมก็สิอยู่ประมาณนี้ละครับ อ่างเก็บน้ำห้วยกระโดนครับนี่พี่น้อง เขตอำเภอวังหินเฮาครับนี่ ครับปกติ <coughs> ปกติแล้วสองสามมื้อนั้น โอ้ยพวกชาวบ้านเพิ่นมาหาปูหาปลานี่ เต็มเบิดเลยครับพี่น้องนี่สองฝั่งทาง จากเบ็ดจากม่องแหละครับ
โอ้ย มึงไปมึงมาพญานาคก็ได้ตา
ฝนมาแค่สองมือครับน้ำปลาไหลหลากเลยครับพี่น้อง บ่ว่าหม่องใดก็ท่วมเบิดครับนี่
มันก็จะท่วมน้ำ
ให้มันก็ยังท่วมครับแถวนี้
นะ
คิดเบิ่ง
ป้าเก็บโคตร
เห็นบ่
เป็นฝูงเลย
ไหน ไหนวะ โอ้นี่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  บ้านกระทบ
ปลาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่
บ้านกระทบไงอยู่ไหนบ้านกระทบไง
นี่คุณพ่อเพิ่นกำลัง จอบที่ว่านแหอยู่ครับนี่ อยู่ทางใต้นี่แหละ มาบ่ทันครับมาสวยโพดครับ ส่งมาตอนเช้าๆครับปกติแล้ว เพิ่นก็สิเอาขึ้นมาขายอยู่แคมป์นี่ครับนี่ เพราะว่ามันเป็นแคมป์เพิ่น
จะถ่ายรีบมัน งามงาม เดินงาม นี่มาหาซื้อปลากินกันมาพอท่านเขาน่ะ
ว่าสิมาหาซื้อปลาครับพี่น้องมาบ่ทันเพิ่นครับมันสายแล้ว
อยู่อยู่คนมีขายแท้
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่อ่างบุญ
ไปทางไหน
วังนั่นล่ะ
วางกันให้ก่อน
ไป เอาเงินเนี่ยพอ
โอ้ขนาดปลามันยังน้ำท่วมเนาะแถวนี้เนาะ
ว่าเหลือแล้วน้ำ น้ำมันอังดีดกัน
เขาเหรอ
เอ
เอาแล้วน่ะ
อ
เหลืองน่ะ
พายุเข้ามาน้ำหึมเลยครับพี่น้อง
มัน โมเมนต์มันพญานายใด
น้ำท่วมเบิดเขต แถวดงแถวไฮ่นำหมู่นี่ โพดแท้วะ
เอ้ยหลายตาหลายไปมึงน้ำ เอ้ย
เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ จากช่องบ่าวเมืองศรี วีสองครับพี่น้อง
ปลาย่างก็งามเด้อ
เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ